โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วัน ที่ 11 เดือนมีนาคมปี
Today is 11th March 2022, and we shall listen to the essence of today's Murli.
2022 เราจะฟังสาระของเมรี ในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระ บาบาได้พูดว่า
sweet children,
ลูกๆที่แสนหวาน นี่คือชาติ
this is your final birth.
สุดท้ายของลูก เพราะฉะนั้นให้ละ
Therefore,
เลิกกิเลส
renounce the vices.
ในชาติ สุดท้ายนี้
This final birth,
ให้ทำตัวลูกเองให้เป็นอิสระจากโซ่
free yourselves from the chains of Ravan.
ของลาวัน
The question from today's Murli,
คำถามของ เมรีในวันนี้
which children
ลูกคนไหนได้รับการค้ำจุนของพ่อ
receive the Father's support? With which
กับลูกคนใด
children
พ่อนั้นยินดีด้วยอยู่เสมอ
is the Father always pleased? Which children receive the Father's support?
ลูกคนไหนได้ รับการค้ำจุนของพ่อและ กับลูกคนไหนที่พ่อนั้นยินดีด้วยอยู่เสมอ
With which children is the Father always pleased? Answer:
คำตอบ
the children of honest hearts
ลูกๆ ที่มีหัวใจที่ซื่อสัตย์จะได้รับการค้ำจุน
receive the Father's support.
ของพ่อ
It is said
ได้กล่าวว่าพ
that the Lord is pleased with an honest heart.
ระเจ้ายินดีกับหัวใจที่ซื่อสัตย์
The Father is pleased with those who put every direction of his
พ่อ นั้นยินดีอยู่กับ ผู้ที่ใส่ทุกคำ สั่งของท่านเข้าไปสู่การปฏิบัติ
practice. The Father's directions are for you to stay in remembrance,
คำสั่งของพ่อก็ คือ สำหรับลูกๆให้อยู่ในการจดจำ จงกลับมาบริสุทธิ์แล้วก็ทำงานรับใช้
become pure and do service, to show others the path.
ที่จะแสดงหนทางให้กับคน อื่นๆ
Take care of yourselves in the company of Shudras
ดูแลเอาใจใส่ตัว ลูกเองในการคบเพื่อน สูตรและไม่
and not to perform wrong actions
แสดงการกระทำผิดใดๆ
with your physical organs.
ด้วยอวัยวะทางกายของลูก
The Father is pleased with those who imbibe
พ่อ นั้นยินดีอยู่กับผู้ ที่ ซึมซับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด
all these things. The Father is pleased
พ่อ นั้นยินดีอยู่กับผู้ ที่ซึมซับสิ่งเหล่า
those who imbibe
นี้ทั้งหมด
all of these things.
ดังนั้นมันจำเป็นที่จะเอาใจหัวใจของพ่อมากกว่าเอาใจใครอื่นใด
So it is necessary to please the Father's heart than to please anyone because it is
เพราะ มันยากที่จะเอาใจใครในโลกนี้
difficult to please anyone The essence for Dharma for today's Murli, first point,
สาระของ คุณธรรม สำหรับวันนี้
remove your attachment of this decayed world
จง เอาการติดยึดของลูกออกไปจากโลกที่ผุพัง
and this decayed bodies
และร่างเก่าที่ผุพังนี้
and remember the Father.
แล้วก็จดจำพ่อและก็บ้าน
Protect yourself from the company of Shudras.
ปกป้องตัว ลูกเองจากการคบเพื่อนสูตร
Second point,
จุดที่สองเพื่อที่
in order to become a conqueror of sinful action,
จะมาเป็นผู้ พิชิตการกระทำที่เป็นบาป ให้ ตื่นขึ้นมาในอมฤตเวลา
wake up in Amrit Vela and stay in remembrance.
แล้วก็อยู่ในการจดจำ ฝึกที่จะอยู่อย่างละวางจากร่างกายลูก
Practice being detached in your body. Bap Dada's blessing for us children today is,
พรของ บัพดาดาสำหรับ เราลูกๆในวันนี้
may you truly die alive.
ขอให้ ลูกนั้นตายในขณะมีชีวิตอย่างแท้จริงโดยการตายขณะมีชีวิต
By dying alive any attraction of the old world
กับแรงดึงดูดต่างๆของโลกเก่าและสันสกาเก่าๆซ้ำขอให้
and sanskars. I repeat, may you truly die alive.
ลูกนั้นตายขณะมีชีวิตอย่างแท้จริง
May you truly die alive.
โดยการตายขณะมีชีวิต
By dying alive
ต่อแรงดึงดูดต่างๆของโลก
to any attractions
เก่า
old world
และสันสกาเก่าๆ
old sanskars. Truly to die alive means to die to the old world and old sanskars
การตายขณะมีชีวิตจริงๆก็ หมายถึงการตาย ต่อโลกเก่าสันสกาเก่าๆ
in your thoughts and dreams
ในความคิดและความฝันของลูก
for all time.
ตลอดเวลา
To die means to transform.
การ ตายก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลง
No attraction
ไม่มีแรงดึงดูดสามารถดึงดวงญาณเช่นนั้นไปได้
can pull such souls. Such souls would never say,
ดวงญาณเช่น นั้นจะไม่เคยพูด ว่า
what can I do?
ฉันจะ สามารถทำอะไรได้
I don't want
ฉันไม่ต้องการมันแต่มันเกิดขึ้น
Some children die alive
ลูกบางคน ตายขณะมีชีวิตแล้วก็
and then become
มาเป็นผู้ที่มีชีวิตอีกครั้ง
alive again.
หนึ่ง
One head of Ravan is cut off,
เมื่อ หัวหนึ่งของลาวันถูกตัดออกไปอีกหัวหนึ่งก็ปรากฏ
another one appears. So,
ดัง นั้น
it is when you finish the foundation,
เมื่อลูกจบสิ้นรากฐานเท่านั้นของมายา
Maya will not change
มายาจะไม่เปลี่ยนรูปแบบของมันและโจมตีลูก
attack. Today's slogan is,
คติพจน์
the luckiest of all are those who stay constantly busy
โชคดีที่สุดทั้งหมดก็ คือผู้ที่อยู่อย่าง
in remembrance and service.
ไม่ว่างเว้นในการจดจำและงานรับใช้ได้ตลอดเวลา
The luckiest of all are those
ผู้ที่โชคดีที่สุด ทั้งหมดก็คือผู้ที่
who stay constantly busy
อยู่ ใน
in remembrance and service.
การจดจำและงานรับใช้ตลอดเวลา
Acha,
อัจฉะโอมชานติ
Om Shanti.